เก่งมากครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้อง EQ ครับ ชื่อจริง ชื่อหนูชื่อว่าเด็กชายชิติสันแสงเงินครับ อยู่โรงเรียนมาริวิทย์เป่าบินป2/8ครับ วันนี้เราก็จะมาถ่ายหนังที่มีชื่อว่าเด็กวัดกันนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจหนูด้วยการกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พ่อถ่ายลูกเล่า EP 2 วันนี้นะครับ จะพามาดูบรรยากาศ การถ่ายหนังเรื่องเด็กวัด EP นี้ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นบรรยากาศบางส่วนนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ผมถ่ายเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้ว ผมสนุกมากที่ผมได้รับบทเป็นเณร เพื่อนๆพี่ๆและน้องในกองน่ารักกันมากเลยนะครับ ถึงแม้อากาศจะร้อน แต่ผมก็สู้มากครับ บางฉากผมต้องเล่นซ้ำๆเพื่อให้หนังออกมาดีที่สุดครับ จริงๆแล้วฉากนี้ร้อนมากครับ แต่ทุกคนก็ทุ่มเทให้ฉากนี้ออกมาดีที่สุดครับ ผมอยากให้หนังเรื่องนี้ออกมาฉายเร็วๆจังเลยครับ เพราะว่าผมและทุกคนตั้งใจมากจริงๆครับ หลังจากนี้ก็ไปฟังบรรยากาศ ภายในกองถ่ายได้เลยครับ
หลวงพ่อ หลวงพ่อ Action!
ผมได้เจอพี่ๆดาราหลายคนเลยครับ และนี่คือรูปถ่ายคู่กับพี่ๆดาราที่ผมได้ร่วมแสดงด้วยครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องเด็กวัด และติดตามผมเจอกัน EP หน้านะครับ